เลือกหนึ่งซองคำถามนะครับ และ คำถามนะครับของหมายเลข4ถามว่า หนูมีวิธีการลดการใช้พลาสติกและโฟมอย่างไรบ้าง หนูมีวิธีการลดการใช้พลาสติกและโฟมอย่างไรบ้างเชิญครับ
แทนที่จะใช้ถุงพลาสติกเรามาใช้ถุงผ้าแทนค่ะ เพื่อลดภาวะโลกร้อนและ สภาพอากาศ
และนี่คือคำตอบของหมายเลข4ขอบคุณครับเชิญผู้เข้าประกวดลำดับต่อไปหมายเลข5เชิญครับ ใช้น้ำมันเท่าที่จำเป็นนะครับในการโดยสารรถ และลำดับต่อไปนะครับผู้เข้าประกวดหมายเลข11นะครับหมายเลข11คำถามนะครับ ถามว่า หนูมีวิธีการดูแลทรัพยากรธรรมชาติอย่างไรบ้างอีกครั้งนะครับหนูมีวิธีการดูแลทรัพยากรธรรมชาติอย่างไรบ้างเชิญครับ
โดยการไม่เผาไฟค่ะ ไฟป่าอันตรายค่ะ เกิดมลพิษทางอากาศค่ะ ขอบคุณ
และนี่คือคำตอบนะครับของผู้เข้าประกวดทั้ง10คนนะครับวันนี้เนี่ยนะครับผู้เข้าประกวดของเรา
สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 4 เด็กหญิงบุญพร นูสิกขรุณ ชื่อเล่นชื่อน้องออแกนค่ะ แรงบันดาลใจคือ ตู้เสื้อผ้าที่มีเสื้อผ้าเก่าเยอะค่ะ เลยเอาเศษผ้า มาเย็บติดกับกระโปรงยีนที่ใส่เบื่อเบื่อค่ะ แล้วก็เข็มขัดอันนี้คือของแม่ เราอยากใส่กับกระโปรงไหนก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 11 เด็กหญิงบุญยิสามูสิคลุน ชื่อเล่นชื่อน้องออก้าค่ะ กระโปรงของหนูทำจากผ้าฝ้าย100%สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติค่ะ ไม่มีสารเคมี ชุดของหนูบ่งบอกถึงสีเขียวก็คือ ธรรมชาติค่ะ ต้นไม้ใบหญ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวหลังจากรอบนี้นะครับผู้เข้าประกวดก็จะแบ่งเป็น2เซตนะครับเพื่อ เปิดรอบ Popular Vote นะครับคุณผู้ชมและผู้ปกครองสามารถเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดได้นะครับด้วยการซื้อดอกไม้ที่จุดจำหน่ายดอกไม้ในราคา 5 บาทและ 10 บาทนะครับซึ่งก็จะมีเกณฑ์การเทียบคะแนนนะครับที่กองประกวดได้กำหนดเอาไว้ในช่วงเวลานี้เปิดจำหน่ายดอกไม้ Popular Vote นะครับในขณะนี้และรางวัล
ค่ะ
Best Personality ได้แก่หมายเลข 11 ครับเด็กหญิงบุญยิสามูสิกครุณครับ
ซึ่งน้องนะคะจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 1,000 บาท พร้อมด้วยเกียรติบัตรนั่นเองค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ รางวัลต่อไปจะเป็นรางวัล Best Smile ครับ
ค่ะ ซึ่งจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 1,000 บาท และเกียรติบัตรค่ะ
รางวัล Best Smile ได้แก่หมายเลข
หมายเลข
4 ครับเด็กหญิงบุญยพรมูสิกครุณครับ
น้องจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 1,000 บาท พร้อมด้วยเกียรติบัตรค่ะ
ยินดีด้วยนะครับรับแล้วยิ้มหวานๆด้วยนะครับเพื่อให้สมตำแหน่ง Best Smile นะครับเป็นคนที่ ยิ้มแล้วน่าประทับใจนะครับ
ใช่ค่ะ
รองชนะเลิศอันดับ2ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข
หมายเลข
11 ครับ เด็กหญิงบุญยิสามุสิกกคุณครับ
ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยค่ะ น้องจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 2,000 บาท พร้อมด้วยสายสะพายและเกียรติบัตรค่ะ
เดี๋ยวทีมงานของเรารับป้ายก่อนหน้านี้เก็บไว้ก่อนนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ รองชนะเลิศอันดับ 2 ครับ น่าตื่นเต้นครับ เพราะอีกสักครู่เราก็จะได้ทราบกันว่ารองหนึ่งเป็นใคร
ค่ะ
และที่เหลืออยู่นะครับ ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นว่ามงจะลงที่ใครนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ นี่
คนมีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันหมดนะครับ เพราะทุกคนเก่งมากๆวันนี้
ใช่แล้วค่ะ
ยินดีกับหมายเลข 11 เด็กหญิงบุญยิสามุกสิกคุณครับ